ไอ้นั้นให้กินดอกเร็ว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 อย่าหลีละ
เฮ้ยเกลือวะ
เออ
ไม่กูกูจะกูจะเล่นแล้วตอนแรกกูจะเล่นแล้ว
เออห้อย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 เร็ว
หาอยู่หากิน ดักหนูได้ได้กินปลาดีครับ
ไม่กูกลัวเป็นน้ำตาล เก็บมันคนละแบบเรื่องหาม
อย่างดีอย่างดี ถ่ายคลิปไว้คลิปไว้
อืม
นี่นี่นี่เต้งเต้งเต้ง
นี่ครับบักหอยมีแต่หน่วยยังไงหนูบ่ได้ก็สินี่แหละบักหอยนี่แหละครับสิเอาไปฝากเมียมื้ออื่น
<laughs> อุ้ย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยกลางป่าอ้อยฝนตกครับก่อนสิมา นี่ครับแนวกินแรงเฮา
ไม่ ดีเซนะ
นี่ ตำบักฮุงก้อยหอยนี่ครับ พันเต้ครับ ผู้บ่าวเทนเลย
จัดไปลูกอีสานบ่าวไทยเลยครับฝากติดตามด้วยเด้อ
เออ ช่อง YouTube ครับช่องยังก่อนนะพันเต้
ลูกอีสานบ่าวไทยเลยครับผม
ฝากติดตามสุขุสุคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนครับ ผมพ่อกับช่องทิวไทโซ่คือเราพี่น้องมื้อนี้ก็มาหากินข้าวปลาครับบ่มีอย่างมากมาย หาดักหนู
จัดไป
แต่ว่าหนูยังท่านได้ไปยามพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแนวกินแรงเฮาก่อนมีอย่าง นี่ครับ แนวกินแรงเฮา
ครับผมนี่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 
นี่ครับ
หอย
หอยหอยเชอรี่ครับ
เบลเลอร์เบลเลอร์ครับ
เฮ็ดยังกินมื้อนี้
ก้อยก้อยหอยครับก้อยหอย
ก้อยหอย
เอา
ก้อยหอย
อ๋อ นี่ครับ
ก้อยหอย
ก้อยหอยสูตรสูตรบ่าวไทยเลยครับนี่ครับ
นี่
บ่าวไทยเลยลูกอีสานบ่าวไทยเลยครับผม
อ่านี่ก็ยูทูบเบอร์ครับฝากหน่อยเด้อครับลูกอีสานบ่าวไทยเลยนะเต้ครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
เซียนตอกมื้อนี้เซียนตอกเซียน ไอ้อีหยังก็นะตีเหยื่อปลอมอ่ามื้อนี้มื้อนี้มาดักหนูครับเข้าป่า
ครับผม วันนี้มาดักหนู
ลุยน้ำไหล
เดี๋ยวจะเอาตอกเอ่อตอกพาร์ทโบกับตอกนาทิวไปเทสวันนี้ครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
มื้อนี้ครับ อ่า เดี๋ยวติดตามติดตามเบิ้งครับ
เดี๋ยวมารอติดตามช่องนะครับ
ลูกอีสานบ่าวไทยเลยสิเอาตอกไปเทสครับมื้อนี้
หมูป่าเนี่ยเดียวหมูป่าเดียว
ออกของแท้ครับเข้าแน่นอน
เขาแน่นอน
อ่ามีหยังเนี่ยหมูป่าเนี่ยบ่
เบิ้งมาเบิ้งบรรยากาศพี่น้อง
เขาคั่ว
ควรพาลูกพาหลานมันมาเที่ยวป่าน้ำครับเบิ้งนี่โอ้ มีครบสุยางพี่น้องเอ้ยนี่ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลา
เขาคั่วช่วยพริกอยู่
อันนี้ก็เตรียมเครื่องครับ
ขาจะลุขาจะลุ
เตรียมเครื่องเอาไว้ถ้าก้อยหอยครับ
เอาสักสามหัวนะ
มีดบางเด้มันบ่
บ้าง
บาง
บ้างหมอแนวไปแล้ว
มา
มันถือไปน้ำเหรอมีดบาง
จะเมียนตัวมันจะเห็นอยู่
เฮ้ยมันมีมีดอีกอันหนึงเนี่ยโบ หากระโดอีกดวงหนึ่งอะ
เอาไอ้หม้อหันมาเลยนะไอ้ขั้วใส่หม้อนะหม้อใหญ่อะ
กางเต็นท์เตรียมนอนแล้วครับ อันนี้ของพานโบครับตะกี้โบเคยนอนครับ ตั้งแต่เพิ่นดาวเต็นท์มาใหม่นี่เพิ่นนอนอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้สนใจหนูบ่ได้สนใจอหย่างแล้วครับ
วัดใจค่อยให้
นี่
ทานให้ลูกชายค่อยเฉย
ที่เด็ดครับ ที่เด็ดเฮาแล้วก็นี่ครับผักแก้ม
สามหัวสี่ก็พอ
ปิ้งยอดสะเดาอ่อนๆแม่ปิ้งจนไหม้เลยว่าโบ
มัน
เอาหม้อนั้นมา
มันกินได้ใช่ไหม
กินได้อยู่หอม
ได้อยู่ได้อยู่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ครับหมกหม้อ
ผมหม้อเขาพอ
หมกหมกหมกหม้อปลารวมมิตรครับ ครบสุยางอยู่นี่ หอมแล้วสุกแล้ว
ยังยัง
นี่บรรยากาศครับบ่ต้องสงสัยครับหมายเก่าครับ หมายเขื่อนรัชโลธรชลบุรีพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจ หาอยู่หากินมาเลยครับ อยู่เขื่อนนี่ มีครบสุอยางบ่ว่าสิเป็นหนู หอย ปูปลา มีบัด
ยกเว้นน้ำเต้าครับ
<laughs> ยกเว้นน้ำเต้า มีแต่ปูปลาครับ อันนี้ก็แนวแก้ข้าวครับ อ่าเอามาย่างก่อนครับ ย่างไฟ นี่ทีเด็ดเฮาเลยผักกระเดานี่ ใส่หยังก็แซ่บครับ กินกระลาบกระก้อยก็แซ่บ กินกระมกปลาก็แซ่บครับ มาย่างไฟกันสิพี่น้อง หอม ย่างไฟหอม ถ้าเอาต้มน้ำลวกมันก็หอมอีกแบบนึง แต่อันนี้หอมกว่าครับ เอามาย่างไฟ
พ่อคว้าคว้าหอยอยู่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ หมกหม้อแซ่บๆหนูยังทันได้ไปยามครับ
ครับกำลังหาครับพ่อยังไม่ได้พยายามเลยลูกพ่อกินข้าวอยู่
เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเมนูเนี่ย หาหนูสไดก็กินแต่ขั้วหนู ลองเบิ้งมานี่
พ่อกินข้าวอยู่ลูก
ลองมากินหมกหม้อปลาเบิ้งครับ
พ่อกินข้าวอยู่
แซ่บแน่นอน
ครับ ป๊าป๊า
บรรยากาศพี่น้อง
ป๊าป๊าทำอาหารอยู่ค่ะ
กลางป่าอ้อยได้นี้ครับ
ค่ะ
กลางเต็นท์นอนเห็ดในอยู่ในกินกลางป่าครับ
ฮะ
บรรยากาศ
พ่อทำกับข้าวอยู่ค่ะ
<coughs> แนวแก่ก็มีครับ
หนูกินข้าวกับอะไรคะ
แนวแก่ข้าว
รองเท้าไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่
อาชากินข้าว
แซ
ฉลากนะครับ
กับอะไรคะ
่บนี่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 ของแท้นี่
ลบต้องลบฉลากครับ
ลบลบลบฉลาก เขาไม่ได้สนับสนุนเราลบฉลากไว้
ลงลง YouTube บ่ได้ครับ
เออลง YouTube ไม่ได้ นี่ครับก้อยหอยพี่น้อง
นี่คืออะไร
สูตรบ่าวไทยเลยครับ
ฟุตบอลไทยเลยครับ
สูตรบ่าวไทยเลยบายนาเต้ครับ นี่ลงมือเองเลยลงลงมือเองเลยครับมื้อนี้
นี่นี่นี่ของแท้ของแท้ของแท้ แซ่บแซ่บนัวอีหลี
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนี่กัน
อืมอย่าเพิ่งใส่มันเค็ม
สิไปหาหอยแล้วครับหอยมีแต่
เบบเบบ
หน่วยอ้วนๆมีแต่หน่วยหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ที่เด็ดมันต้องอันนี้นี่นี่นี่ หยอดน้ำปลาแดกจังหน่อย
ให้ต้องให้กุ๊กเขา ย่อมเขาย่อมเขาเขาเฮ็ดแซ่บ
พริกผงข้าวคั่วใส่บัดนี้ ต้นหอมผักชีดึกใส่
น้ำปลาไปไหนอะ
น้ำปลานี่
ได้วะใส่ปลาร้าเงาน้ำปลาอีกเนี่ย
ใส่เกลือใส่ปลาแดกสิใส่น้ำปลาอยู่เต้
เออ
ใส่ครับใส่ครับ
ใส่ใส่
อ่าใส่มันบ่ครบรสครับต้องใส่อีก
น่าแล้ว
ใส่ครับใส่ครับ
แต่ละอย่างมันเค็มมันมีความเค็มคือกันแต่ว่ามันความความต่างกันมันมีความต่างกันอยู่แม่นบ่
ต้องใส่ครับ มันเค็มบ่เหมือนกันครับ
เกลือก็ใส่น้ำปลาก็
แม่นครับแม่นครับ
อืม
ใส่นี่ ผงชูรสอีก
ผงชูรสอยู่ใส่ล่ะ
รสอยู่ถุงหนึ่ง
อยู่ถุงนั่นแหละ
เชื่อผมเชื่อผม
นี่ครับ
หมด
โอเค
อย่าเค็มอย่าเค็มเด้ออย่าเค็มเด้อ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
ยังไงก็เค็มเพราะมะนาวมีเสี้ยงเดียว
เฮ้ยเยอะอยู่
เรียบร้อย
บีบใส่เลยนั่น
อุ้ย ใช้เลยนะ มันมีน้อย
นี่ นี่ครับอืม
ใจเขา
มีน้อยก็แซ่บตำนี่แหละครับแต่แซ่บแน่นอนรับรอง
เปียก
อ่านี่ขาดไม่ได้ครับ
ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บไปแซ่บมา
อืม
ผงนัว
ไว้ลน
แจ่มเลยปะเนี่ย
คุลีคุลีครับบัดนี้
เขาท่าเขาท่า
นี่
หอมหุยหุย ดูรสนะ
ซอยใส่บ่ใบมะกรูด
มีบอมีบอเอามา
นี่
อีปนอีปนอีปน
หอมเลยนะ
อีปนอีปน
พริกผงพริกผง เบิดเลยตีพริกผงนะโอ้นี่ใส่เบิดเลยนั่น
ใส่มาถุงเลย
เอาไว้ใส่หนูหน่อยโอ้โหทำหมดได้ไงน่ะ
เดี๋ยวตำใหม่ก็ได้คั่วตำใหม่ก็ได้
มุยเอาเก็บไว้ดีๆไว้ใส่หนู
อ่า ใส่หนูอีกมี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 รอบดึกอีกครับเมนู
รอบดึกครับ
คั่วหนูแ
ใส่แมง
ให้
ต่ว่าตอน
หอย
มันได้ก่อน
นี้หนูยังทันได้พยายามครับ
แต่ไอไอเด็ดสุดคือพันโบครับพันโบครับ
อืม
มีขี้มีขี้ มีรังด้วย
พันโบพันโบมีหยังครับพันโบ
ต้องให้
วันวันเพิ่นทายแต่ขี้หนูให้พวกเบิ้งครับ
วันนี้พันโบจะโชว์ฝีมือให้ดูครับ วันนี้พันโบครับผมผมว่าพันโบได้
ของข่อยของข่อยเอง
เอา ชิมก่อนพี่น้องมันนี่
ข่อยของข่อยเอง
ขาดเรือยังก็จังว่ากัน
ของตะบ่มก็บ่เอามา
เค็มคัก
อือหือขาดเหล้า โอเคเลยครับ
เป็นไง
ครับ
เอ๊ะนั่งนั่งนั่งหีบมาดิฮะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อน
เนี่ยใส่นี่เลย
เกือบเค็ม
ใส่ยำเนี่ยแหละยำมาม่าใส่ไปด้วย
สุดยอดเลย
เกือบเค็ม
ความเผ็ดอีกอย่างได้เบิดเลย สุดอย่าง
ขาดมะนาวอย่างเดียว
อืม ถ้ามีมะนาวอีกจะครึ่งลูกเนาะพอดีเลยเนาะ
มีมะนาวเนี่ยครึ่งลูกอ่ะพอดีเลยเป๊ะเลยล่ะ เนี่ยลงตรงนี้พอดีกัน เอาอันนี้เปรี้ยวอยู่แล้ว
โอ้ อันนั้นมันจะเค็มนะ
อันนี้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
อันนี้เค็ม
เนาะมันเค็ม
ทั่วเค็ม
อันนั้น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 เค็ม เดี๋ยวเททิ้งเลยนั่นเราค่อย นั่นใส่ต่างหาก
เอาพริกผงมาหม่าโรยคือบัว
อืม
ไม่ต้องดอกนี่แซ่บแล้ว
พริกผงมันอ่ะ
มันจะเสียรสชาติเขา
พริกในมันอ่ะเค็มมันจะออกเปรี้ยว
ต้นเอาอันนั้นมานะ เอาน้ำมานะ
มาบันนี้พี่น้องกินข้าวเด้อบันนี้ ทีมงานบอกว่าขาดมะนาวครับเบิ้งนี่ครับนี่นี่นี่ ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ให้เกิดประโยชน์ ลองเบิ้งเด้อพี่น้องสูตรนี่ เพิ่นบอกว่าแซ่บ นี่แหละเขาเรียกว่าก้อยรสต้มยำลองเบิ้งอ่ะแม่นบ่
แมนแมน
นี่แหละครับก้อยรสต้มยำนี่ลองเบิ้งนี่ครับ
สูตรเดี๋ยวว่า
สูตรนี้แหละ
เดี๋ยวมาม่าขายดีอีก
<laughs> ลองเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ก้อยหอยสูตรต้มยำครับ
เขาต้องแก้ไขสถานการณ์ครับเขาต้องแก้ไขสถานการณ์ครับ นี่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 เอานี่เอาไปจากซองนี่
แซ่บ นี่มีตัวเล็กด้วยมันเที่ยวป่า
มุกเขาเรียบร้อยว่ะมุกเขา
มกมกหม้อเรียบร้อยแล้ว นะพี่น้องมันนี่กินข้าวน้ำกันครับ
หอม
อ่าให้บ่าวทะเลเพิ่นซิมก่อนนะ เพิ่นว่ายอดผักกระเดาตี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายอดงามๆพี่น้องพี่น้องอืมนี่
หอมๆครับ
แบบแซ่บๆไปเลยนี่ เดี๋ยวบันลำไร นี่
อืม ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ย
อืม คำโอโอเลยมาเดี๋ยวคำโอโอคำโอ
สีสันก็เป็นตะงามเนี่ย สีสันก้อยหอยคือผัดเผ็ดปลาไหลแต่วะ โอ้โห
มัน มันสุดยอดเลยครับ
กินข้าวปลามัน แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
มันบ่มีหยังสู่กินข้าวปลาครับพี่น้องเชื่อผมนี่ สุดยอด
นี่ครับ
ยังอีกเนี่ย กินปลา อืม บ่ต้องเอากากออกพี่น้อง
ติดคอตายเลย
แนวอีสาน สุดยอดแล้วเคี่ยวหักกลาง
ปักกันหรอ
แซ่บ มาเด้อถ้าผู้ใดยังท่านได้กินข้าวแรงกับมากินน้ำกัน
สุด
เค็มหรอก
ๆมามาพี่น้อง
ใส่เกลือน้อย
นี่นี่นี่ ทีเด็ด
นี่ครับทีเด็ด
อำลำอำลำ
ล่อล่อหลับดึกพี่น้อง
นี่กับข้าวโอ้อาหารระดับภัตตาคาร
ว่าหนู นี่
มึงสีสันบุ้ยสุดยอดเลย
เสียดายว่ะ
มุก
ว่าจะทิ้งอยู่
อะไรอ่ะ
หัวมัน
ทิ้งทำไมอ่ะ
นี่แหละของพี่น้องมันนี่
ไอ้ ข้างคล้องเห็นไหม
ครบชุดแล้วก็กินข้าวได้พี่น้องมันนี่
ดูครับดูครับ
เออเอามาจะคนละจักโบกบันนี้คนละโบกคนละโบก นาเต้จัดมา คนละโบกผมเอาแล้วเมื่อกี้นี่
ยำสู
เนี่ยนี่ครับเนี่ยกินข้าวแซ่บ
มันเป็นยังไงไม่เคยกินสักทีเลย
อืม
ลองกินดูหอม
ผู้ใดกินก็กินเด้อพี่น้องผู้ใดกินผู้ใดก็จะว่ากัน
หอมขมลำลำลำมันจะขมนัวขึ้นอ่ะ
ความมักส่วนตัวคือของลุงเนตรว่าแล้วเนาะ ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินอ้าวเขาว่านะ
บิ๊กบิ๊ก
ใครกินได้ก็กินเผื่อด้วยเพิ่นว่าลุงเนตรเพิ่นว่า
เครื่องบุครบไปเลย
เอาไอ้เอ็มลอยมาให้เราเนี่ย
เครื่องบุครบขนาดเครื่องบุครบด้วยนี่ ถ้าเครื่องครบสิซ้ำใด
ฮะคนกินไม่ได้คือคนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปทีมงานเราได้จะได้ไปร่วมงานกัน
เออนี่ครับ
มันก็กินเยอะไป
เรื่อยๆแล้ว
ก้อยหอยนี่มันคล้ายๆกับผัดเผ็ดปลาไหลเลยได้
ไปบ้านแก ไปไหนดิ
กูทีละหน่อยเฮียเออ
พี่น้องเบิ่งนี่โอ้นี่
มีทุกอย่างแซ่บแซ่บ
กินเยอะไปขนาดนั้นก็ขมดิ เออกินเออไม่ใหญ่หรอก
มามาครับ ก้อยหอย กินข้าวดึกน้ำกัน มันก็น่าจะดึกแล้วล่ะประมาณนี้สามทุ่มแล้วมั้ง
สอง
นะ
เหรอ
หุ่มกัวเอง
นี่ครับโอ้แนวอยู่แนวกินเฮาก้อยหอย
สุดยอดแล้วเนาะพันโบเนาะห้อง
เบิ่งพี่น้องโอ้สีสัน หมกหม้อ
เข้มนะ กูเปล่าครับไหม
อืม อ่าเอามามากินน้ำกันพี่น้องมาเด้อบัดนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้อง
ได้อยู่
ได้ปะ
เดี๋ยวพอกันไหมมื้ออื่นเช้าครับ หรือบอกอะ
ข้าวหน่อยขาดตะไคร่
มีรอบดึกขั้วหนู
ถ้าใครใช้สองต้นบ่
โคโนโคโน
อ่า
นี่เหรอ
มันติดนิสัย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องข้าวแรงเฮา สุดยอดยังแซ่บแล้วครับ
อืม
อันนี้มันติดนิสัยแบบ
นี่
จะใช้อย่างเดียว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมานี่
ใช้ลูกใช้เมีย
เดือนมืดพร้อม
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ความจริงเลยพูดนะ
อืม
ถูกต้องเลย
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำครับ
กด subscribe น้ำเด้อครับ
อืมนี่ครับบ่าวเทเลยเฮา
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไว้นะ เอาไว้กินรอบดึกเรา
อ่า
ขวหนูขวหนูพี่น้องขวหนูขวหนู
คอหนูคอหนูเหลือคอหนูครับ
เดี๋ยวนุ่งคราวนุ่ง
จะเจอหรือเปล่า
อ่า
เราเริ่มได้แล้วผ่านมา
ลูกอีสานเบาเทเลยบอกว่าขั้วหนูพี่น้อง อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็
ว่าม่วนกว่านี้
จังใดก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็
ครับผมวันนี้ลิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำ
ไม่หมากับหนูแหละ
อืม
เดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หนูที่บ้าน
สวัสดีครับ
ก็จะ